พิมรี่พายร่ำไห้กลางไลฟ์ชี้เลิกลั่ก เพราะทนายไม่ให้พูด รอวันความจริงปรากฏ มาแล้วพิมรี่พายร่ำไห้กลางไลฟ์ลั่นอยากพูดแต่พูดไม่ได้ ทนายความห้ามเอาไว้ ชี้รอวันความจริงปรากฏ ขอให้ทุกคนขอโทษในใจก็พอ จากกรณีประเด็นระหว่างพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังกับคุณกบ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้า ที่ออกมาร้องเรียนสื่อ ตนถูกแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเทออเดอร์น้ำปลาร้า จนเสียหายหลายล้านบาท ล่าสุดพิมรี่พายได้ออกมาร้องไห้กลางไลฟ์ขณะไลฟ์แคมเปญโปรโมชั่น เจ็ดเจ็ด พร้อมตัดพ้อน้อยใจชาวเน็ตด่าแรงตลอดหลายวันที่ผ่านมา วอนขอให้ชาวเน็ตอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน รอดูตอนจบกันก่อน โดยกล่าวในไลฟ์ว่า เพราะทนายไม่ให้พูด ทุกครั้งที่มีดราม่า พิมไม่เคยกลัวเลย ไม่เคยหวั่นเลย เพราะออกจากปากพิมพ์ มันเกิดจากพิมพ์ทำตัวเอง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากการกระทำของพิมพ์จำเอาไว้ให้ดี เมื่อความจริงปรากฏ หลับตาแล้วก็ขอโทษพิมพ์ หรืออโหสิกรรมให้กันก็แล้วกัน เพื่อนๆ พิมพ์เป็นแค่แม่ค้า พิมพ์ขอเขาพูด เขาก็ไม่ยอมให้พูด เขากล่าวหาว่าพิมพ์ผิด อันนี้พูดตามภาษากฎหมาย แล้วทำไมต้องแบบ กูขอไม่ให้มึงตายดี อีเลว ในใจพิมพ์ก็น้อยใจอยู่แล้ว เพราะพิมพ์ไม่อยากมีปัญหามานานแล้วพิมพ์ไม่อยากทำตัวมีปัญหาเลย พิมพ์อยากจะทำงานขายของ อยากจะบริหารองค์กรให้มันดี เพราะพิมพ์รู้สึกว่าเสียงพิมพ์ไม่เหมือนเดิมแล้วปีนี้ พิมพ์กลัวว่าไม่มีเสียงพูด อนาคตในองค์กรอยู่ไม่ได้ พิมพ์ก็พยายามไม่ให้มีปัญหา แต่สุดท้ายก็มีปัญหา พิมพ์ไม่ได้มีโอกาสพูด เพราะทนายเขาขอทำงาน ก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยด้วย น้อยใจโชคชะตาตัวเองเท่านั้นแหละมันเป็นอีพิมรี่พาย เมื่อไรมันจะดีสักที แค่นั้น พิมพ์พูดได้แค่นี้ เพราะว่าพิมพ์เห็นว่าคนเป็นห่วง พิมพ์เลยพูดได้แค่นี้ว่า ความรู้สึกพิมพ์มันเป็นแบบนี้ ณ ตอนนี้เฉยๆ แต่เรื่องของดราม่าที่เป็นอยู่ เพื่อนก็รอแล้วกัน พิมพ์บอกเลย อย่าเพิ่งลืมแล้วกัน รอดูตอนจบ ลูกค้าก็อยากได้ราคาถูก ลูกน้องก็ต้องมีงานทำ ตัวเองก็แพ้ไม่ได้ เพราะว่ามีคนรอเหยียบคือพิมพ์ก็ไม่ต้องถูกใจกันก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ชอบกัน พิมพ์ก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่กันไป ถ้ายังไม่รู้อะไร คนที่อยากรู้ก็คอยดูว่ามันเป็นยังไง ก็อย่าเพิ่งตัดสินกัน